ความสุขที่แตกต่าง แก้วอินดี้กับพลายคำน้อย ตัวหนึ่งนอนแช่น้ำ อีกตัวหนึ่งเล่นน้ำ แก้วอินดี้กำลังอยู่ในภาวะตกมันครับ วิธีการแก้เครียดของแก้วอินดี้ก็คือช่วงนี้เขาขยันนอนแช่น้ำมาก วันหนึ่งเนี่ยนอนแช่น้ำเป็นสิบรอบเลยครับ หลังจากได้นอนแช่น้ำขึ้นมาจากสระ แก้วเขาจะใจเย็นลง แล้วก็เดินวนไปรอบๆคอกของเขาครับ
และบ้าน นะครับ
แก้วค่อนข้างเก็บอารมณ์ได้ดีมากเลยนะครับทุกคน
ถ้าวัน นะครับวันนี้ ทางวัดคีรีเขตแล้วก็
เพียงลูกเพียงลูกลงน้ำตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ทางหมู่บ้านของเรา
พี่เองพี่เองลูก
นะครับเป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพร่วม
ลงน้ำแต่เช้าเลยเหรอ นอนต่อลูกนอนต่อนอนต่อ
ร่วมบวชนะครับ
นอนต่อลูกนอนต่อนอนต่อเอง
บวชพระ นะครับ ท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมทำบุญหรือว่า
นอนต่อลูก
ร่วมกิจกรรม กับทางวัดคีรีเขตนะครับ
กัด
ก็
นอนต่อลูก นอนซะนอนซะ
ขอเรียนเชิญนะครับ
นอนซะลูก
ไป วันนี้ปลงผมนาค นะครับที่วัดคีรีเขตห้าโมงเช้า นะครับห้าโมงเช้า แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับ ประมาณแปดโมงนะครับแล้วก็ครับ ท่านใดที่จะไปร่วมกิจกรรมนะครับวันนี้ก็ ช่วงเพล ช่วงเพล นะครับห้าโมงเช้า เราก็จะ มีกิจกรรมปลง ผมนาคนะครับ ท่านใดที่มีความประสงค์ ที่จะไปร่วมงานบุญ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ จากเมื่อวานนะครับทาง หลายๆท่านที่เข้าไปร่วมกิจกรรม ร่วม ช่วย กับทางวัดคีรีเขต
ถึงแม้ว่าแก้วจะอยู่ในภาวะตกมัน แต่ดูจากพฤติกรรมที่แก้วแสดงออกมา
เกาไม้เกาไข่
บอกเลยครับว่าช้างป่าตัวนี้ที่ชื่อแก้วอินดี้เนี่ยเก่งมากครับ
เกาขี้
ว่าแต่แก้วครับ แก้วอาบน้ำเสร็จแล้วจริงเหรอ ทำไมมันดูสะอาดแบบแปลกจัง ใครล่ะจะกล้ากอดแก้วเนี่ย
เออลงไปเลย เออ
พลายคำน้อยกับกิจกรรมอาบน้ำในสระเหมือนแก้วเลยครับ แต่ว่าภาวะต่างกัน ของพลายคำน้อยเนี่ยน่าจะเพราะสภาพอากาศค่อนข้างร้อน พี่โบเลยพามาเปลี่ยนบรรยากาศครับ
เออลุงไม่ต้องลงก็ได้แล้วเนี่ย เออ อาลุงอาลุงยุเพื่อน ถอยไปถอยลงไปดิถอยลงไปดิไม่ต้องขึ้นมาดิเออ เอ้ย เฮ้ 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 เยอะ มึงจะตกใจอะไรล่ะลิงแค่เนี่ย มา
อุปสรรคของที่นี่ก็คือพลายคำน้อยเขากลัวลิง เล่นไปก็กลัวไป
มารอลุงก่อนลุงแก้เชือกก่อน
แต่โชคดีครับที่มีพี่โบคอยช่วยสนับสนุนในการดูแลอยู่ อาการกล้าๆกลัวๆเลยมาให้น้องเนี่ยเห็นเป็นระยะครับ
กลัวลิง ไปลงไปใหม่ไปลงไปใหม่ไป ไปลงไปใหม่ไปลุงยุเพื่อนนะไปลุงยุเพื่อนแล้วไปเออไปลงไปใหม่นะ ไปมันไม่กัดเอาล็อกไป เออไปลงไป เอาที่ลงไปเล่นดิไป ลงไปเล่น เอาลงไปลงไป เอาลงไปลงไปดิลงดิเบนเบน เบนขวาลงไป เออไม่ต้องไปกลัวมันเออ ไม่ต้องไปกลัวมันสิไม่ต้องไปกลัวมันสิ เดี๋ยวลุงก็ปืนยิงมัน ไม่ต้องไปกลัวมันนะเดี๋ยวลุงก็ปืนยิงมันนะ ไปอ่านไปหนูไปเล่นหนูไปเล่นไปอ่าลุงยู่เพื่อนลุงเพื่อนลุงไปเพื่อน อ่ะลุงไปเพื่อนละ ทำไมล่ะ ไปหนูลงไปเล่นใหม่ ไม่ต้องไปกลัวมันเดี๋ยวลุงก็ปืนยิงมัน อย่าเดี๋ยวเชือกขาด เอ้ย ไปนี่ลงไปลงไปลุงเป็นเพื่อนไป เออ เออ ไม่ละ เฮ้ยมันเปียกลุงไอ้หนู
เล่นไปเล่นมาก็ถือโอกาสแกล้งพี่โบบ้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่เอา ทำไมนะหนูก็ไปเล่นสิไป
สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากเจอพลายคำน้อยกับพี่โบ
ไม่ต้องไปกลัวมันหรอกลิงอ่ะ ไปเดินหน้าลงไป
มาเจอเขาได้นะครับ
ไป
ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรีพลายคำน้อยกับพี่โบ
ไปเดินหน้าลงไปไปลงไปเล่นใหม่ ทำไม เออ มันจะได้เคย
รอเจอทุกคนอยู่นะครับขอบคุณครับที่รักและเอ็นดูน้องครับ
เออ อ่ะลุงไปเพื่อนแล้ว อ่ะลุงก็ลงเป็นเพื่อนแล้ว เอาไปลุงลงไปแล้วเอา <laughs> ไม่เอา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 พอแล้วจะหนีไปไหนนะ อืม ห่างดีไปหนูแล้ว อ่ะรอลุงด้วยรอลุงด้วย